Whoscall Premium ปล่อยฟีเจอร์ใหม่ สามารถคัดกรอง SMS จากมิจฉาชีพได้อย่างอัจฉริยะ เป็นอีกหนึ่งแอปที่ต้องมีโหลดติดเครื่องกันแทบทุกคนเลยค่ะ กับแอป Whoscall ค่ะ ซึ่งเป็นแอปที่จะช่วยระบุตัวตนของสายที่โทรเข้ามา อย่างเช่นถ้ามีเบอร์ปริศนาหรือว่าเบอร์แปลกๆที่เราไม่ได้เมมไว้ในเครื่องเนี่ยโทรเข้ามา Whoscall ก็จะทำการขึ้นชื่อเลยว่านี่เป็นใครค่ะ หรือถ้าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ หรือว่าประกันโทรเข้ามา ซึ่งเป็นเบอร์ที่หลายคนจะรู้สึกรำคาญใจ ตัวนี้ก็จะช่วยคัดกรองให้เราสามารถเลือกที่จะรับสายได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดตัวของ Whoscall Premium เนี่ยเขาได้ปล่อยฟีเจอร์ใหม่ออกมา ซึ่งนอกจากจะคัดกรองเบอร์โทรแล้วยังคัดกรอง SMS เป็นหมวดหมู่ให้ด้วยค่ะ ความน่าสนใจของฟีเจอร์ใหม่นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ โดยฟีเจอร์ผู้ช่วย SMS อัจฉริยะตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ค่ะ จะสามารถกรองข้อความ SMS อัตโนมัติ โดยการตรวจสอบข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก พร้อมแบ่งแยกข้อความเป็น สอง หมวดหมู่ก็คือ ข้อความทั่วไปแล้วก็ข้อความขยะค่ะ ซึ่งช่วยผู้ใช้เนี่ยสามารถจัดการข้อความเพื่อไม่ให้พลาดข้อความสำคัญในแต่ละข้อความได้ อย่างเช่นจะมีการเรียงหมวดหมู่ค่ะ เป็นการแจ้งเตือนทางการเงิน การแจ้งเตือนการชำระเงิน การแจ้งเตือนการนัดหมาย หรือว่าเป็นโฆษณาทั่วไป โดยข้อความประเภทที่มีความคล้ายคลึงกันจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของข้อความทั่วไปค่ะ ส่วนข้อความที่หลอกให้กู้เงินนะคะข้อความหลอกลวง โฆษณาการพนัน โฆษณาลามกอนาจารต่างๆ พวกนี้เนี่ยจะถูกกรองอยู่ในหมวดหมู่ของข้อความขยะค่ะสำหรับผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ จะสามารถใช้ฟังก์ชันสแกน เอส เอ็ม เอส ยู อาร์ แอล อัตโนมัติ ที่จะทำการสแกนลิงก์ ยู อาร์ แอล โดยอัตโนมัติเลย และแจ้งเตือนผู้ใช้หากพบลิงก์อันตราย ซึ่งต้องบอกว่าลิงก์ ยู อาร์ แอล พวกนี้เนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะ ออกข่าวมากมายเลย ก็คือเป็นลิงก์อันตรายที่เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย โอ้โห ดูดเงินในบัญชีเราหายเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆกับลิงก์ที่มาผ่านทางข้อความ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Whoscall Premium เขาก็จะช่วยคัดกรองให้ด้วยค่ะ โดยแอปพลิเคชัน Whoscall ค่ะ ก็คือสามารถที่จะสมัครได้นะ ดาวน์โหลดได้กับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย สามารถใช้บริการแบบฟรีก็ได้ หรือถ้าสมัครสมาชิกแบบรายเดือนหรือว่ารายปีเนี่ย ก็จะมีฟีเจอร์ป้องกันที่ครบครันกว่าค่ะ เพื่อการป้องกันขั้นสูงสุดเลย ทั้งฟังก์ชันของการโทรและก็ข้อความเลยด้วย โดยค่าบริการของ Whoscall แบบพรีเมียมนะคะ ต้องบอกว่าราคาเขาก็เริ่มต้นเนี่ยจะสามารถเลือกจ่ายแบบรายเดือนก็ได้หรือว่ารายปีก็ได้ ถ้ารายเดือนเนี่ยก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาท หรือว่ารายปีก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่สมัครพรีเมียมก็สามารถใช้งานกันแบบฟรีได้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่อยากแนะนำให้ทุกคนโหลดเลย เพราะว่ามันช่วยคัดกรองจากมิจฉาชีพได้มากมายเลย ก็ฝากด้วยค่ะกับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆที่อยากให้มีติดเครื่องไว้เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ